สวัสดีครับ ผม Komkrit Aree นะครับ ก็วันนี้นะฮะขอตามติดกระแสนิดนึงนะครับ เป็นกระแสข่าวที่ดังมาหลายวันแล้วนะครับ กระแสของคนไทยเลยนะฮะ ก็คือตุ๊กตาลูกเทพ ผมจะไม่พูดถึงเรื่อง ที่ทำไมคนไทยเป็นอย่างนี้นะครับ อันนั้นมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มันเป็นสิ่งที่ ฝังรากลึกมาจากโบราณกาลแล้วนะครับ เกี่ยวกับความเชื่ออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์กันดูนะครับว่าเอ๊ะทำไมการตลาดแบบลูกเทพเนี่ยมันถึงขายดิบขายดีนะครับ เป็นที่นิยม ผมมานั่งวิเคราะห์นะฮะขับรถไปวิเคราะห์ไปนะครับ ผมวิเคราะห์ออกมาได้ประมาณ 3-4 อย่างนะครับ หนึ่งก็คือลูกเทพเนี่ย มันมี story ครับ มันมีการสร้างเรื่องราวขึ้นมาครับ กว่าจะเป็นลูกเทพได้นะครับ ต้องใช้พิธีการปลุกเสกนะครับ โดยผ่านการทำพิธีให้มันมีจิตวิญญาณนะฮะ ให้มันมีชีวิตขึ้นมา ไม่ใช่อยู่ๆว่าจะเป็นลูกเทพได้นะครับ ตุ๊กตาลูกเทพเนี่ย ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะครับ มันมีขนาดเท่าเด็กจริงนะครับ มันไม่ใช่ตุ๊กตาบลายหรือว่าตุ๊กตาบาร์บี้นะครับ ซึ่งคนที่นำไปเลี้ยงนะครับ ก็จะทำให้เขามีโชคมีลาภนะครับ เป็นไงฮะ แค่ story ก็กินขาดแล้วนะครับ เมื่อมี story แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเข้ากับความเชื่อของคนไทยนะครับ ผมย้ำนะครับ ความเชื่อของคนไทยนะครับ ซึ่งคนไทยมีความเชื่อนะครับ ในเรื่องของอภินิหารในเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรทั้งหลายนะครับ มันอาจจะมีการอยู่เหนือความคาดหมายฮะ ผมคิดว่ามันต้องมีผลลัพธ์อะไรบางอย่างที่ยังทำให้มันเกิดเป็นกระแสอยู่นะครับ แต่อันนี้มันก็ ไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้นะครับ แต่ผมก็ คิดว่ามันอาจจะมีจังหวะหรือว่ามีโชคณตอนนั้นพอดีนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งที่ได้จากตุ๊กตาลูกเทพเนี่ย มันเกินความคาดหมาย อันนี้ก็คือ 3 สิ่งที่ผมวิเคราะห์ได้นะครับ สุดท้ายนะครับ ตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยจะดังไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีการสร้างกระแส ไม่มีการประโคมข่าว เป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่มันจะเป็นกระแสได้ขนาดนี้นะครับ จนปลุกเสกแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวนะฮะ เราจะเห็นว่าทั้งสายการบินนะครับ มีการจัดโปรโมชั่นตุ๊กตาลูกเทพด้วย มีการรับสอนภาษาอังกฤษนะครับ มีการรับสอนอะไรต่างๆให้ลูกเทพด้วยนะครับ แม้กระทั่งธุรกิจอาหารนี่ก็เอากับเขาด้วยนะฮะ เพื่อรองรับกระแสของตุ๊กตาลูกเทพนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ การตลาดแบบลูกเทพเกิดจากหนึ่งมีเรื่องราว มี story ที่น่าสนใจนะครับ สองก็คือต้องอยู่ในพื้นฐานของความเชื่อ 3 ก็คือจะต้องมีสิ่งที่เหนือความคาดหมายนะฮะ และสุดท้ายนะฮะก็คือในเรื่องของการสร้างกระแสข่าวที่เกิดจากการบอกต่อกันนะฮะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นไอเดียทางการตลาดนะครับ ในแบบฉบับของตุ๊กตาลูกเทพนะครับ ถ้าใครมองเป็นเรื่องตลกก็ตลกครับ แต่ว่าถ้ามองในมุมมองของการตลาดก็น่าสนใจครับ อาจจะเป็นไอเดียทางการตลาดนำมาปรับใช้นะครับ พัฒนาสินค้าเพื่อขายกับคนไทยโดยเฉพาะนะครับ สำหรับใครที่คิดว่ามันยังมีมากกว่านี้นะฮะก็ ลองแชร์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ